สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะมื้อนี้สิมาเบิ่งว่าครัวมีหยังกินเนาะค่ะหมอโจก็มาแล้วนะคะ กำลังย่างเข้างานมาตะกี้ ไปเบิ่งลักเปิดเบิ่งก่อนมีอิหยังกินแน่นอน มาอ่อมไก่ เต็มหม้อพี่น้อง แม่นหยังนี่กระทะนี่ ห่วย คือเหลือแต่หัวเนาะบัดนี้แม่นหยังนี่คือสิแม่น บักเขือติซุปบักเขือ
ไปตามไป
ป้าอำนาจก็อยู่นี่เนาะค่ะ ยายแหลมพ่อใหญ่แหลม
พิจารณาไปตักต้มตักเต็ม
นี่ได้หยังกินนั่น ห่วย ฟ้าวเด้อเอิ้นนำก็บ่ทันแม่หวัดดีค่ะได้หยังกินค่ะมื้อนี้
กินของแห้ง
กินข้าวแห้ง
ทอดปลา
ทอดปลาสิเบิ่งโอ้ ห่วย เป็นตาแซ่บ บ่ทันได้กินข้าวอยู่หนูก็ได้ ยายแหลมนี่เราเฮ็ดหยังกินแล้วบ่หั่นนี่ ถ่ายนำก็บ่ทัน มื้อนี้เราสิสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีประชุมเนาะ แม่นหยังนั่นอ้าย
อุ้ย
แม่แม่บาดเนี่ย เห็นผู้สาวก็เฮ็ดแนวนั้นใส่เขา
เฮ็ดแนวนี้ก็ย่าน
แม่นบ่เออตื่นอยู่เด้ อยู่ซื่อหยังไว้ก็มาอั่นเฮ็ดใส่รถนี่
เดี๋ยวอีเดียมันสิจัดการ
เอาคือเสียงเฮ็ดขนาดไหนอันให้กินนำแหน่คือหยังหันหลังใส่นี่แหม
ก็จักละก็สิบ่ว่าเอ้ยกินน้ำจิ้มนำแหน่
ขอซิมนี้ขอกินน้ำนี้มันก็ยังถามว่าแม่นหยังสนุกนี่แหม ว่าเติ้นบักฮุงบ่แม่นตัวเนี่ย
บ่แม่นบัก
บักหยัง
บักฮุงเลยเนี่ย
แม่นหยังก็
มันบักฮุง บักสว่าง
เออนั่นบักสว่างไปอีก กินแล้วสว่างอีหลีได้ล่ะ
อืมทองสายตอนนี้
เออสว่างตาเลยล่ะ โอ้แซ่บตัวล่ะ
ฮะ
อันนี้เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ
เสียไปนี่รถก็อยู่นี่
ตำบักหุ่งบ่
แม่นค่ะ
อืมเอาเอา น้ำลายแตก
เข้มขี้มือไป
โอ้อย่างนัวเลยค่ะลองมึง
บ่ กินกับเกียร์
อีหลาตำหยัง
ตำบักหุ่งค่ะ
โอ้
ตาบ่มึนถูกเข้ามา
แม่
ประสาทตำ
หนูบ่ทันได้ตอบนะคะ
เห็นบ่
โอ้สม มันไปกินมาคือสมปะเนี่ย
ไอ้ไอ้จะเป็น
มันคือมันอยู่
จะเป็นหมอลำติ มันบ่คือติ
ห่วย
บอบอมาล่ำที่เถ่าตายแม่มันแท้
แม่
เขาไปบ่มาล่ำได้
อาจารย์
อุ้ย
ก็คือว่าตน
พ่อกานต์ชัย สวัสดีค่ะ
พระเอกครับพระเอกนี่พระเอกเนาะ
นี่ค่ะ
พระเอกก็คือสิเถ่าตาย
เอา
เอาคือบุลลี่กันบัดนี้เอา
เดี๋ยว
ตั้งแต่พออาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
พออาทิตย์เราเฒ่าเราก็ยังได้เป็นพระเอก
เขาคือว่าลำเพิ่นโชว์นี่คือว่าเอาแต่วัยรุ่นเก็บขึ้นได้ไป
เอ้าอันนี้อันนี้พ่อพญา
เขาผิดเอาพิษหรือเปล่าไปถามบอสใหม่สิเขาบอกเอาแต่วัยรุ่นดิ
นู่นเนี่ยลูกสาวเจ้ามาแล้วนู่นนู่นนู่น
ไหนมาแล้วมาแล้ว
เขาว่าเอาแต่วัยรุ่นเข้มขึ้นได้ไปอันสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์บุ
เอ้า
เอ้า
พ่อพญาเนี่ย
เออ
ครับสวัสดีครับ
เขาเขา
เขาเอาแต่ไม่รุ่นมันมา
เออขึ้นได้ไป
โอ้เขาลืมมาดีเจ้าใหญ่
มาดีฟ้องไงล่ะ
ไอ้
ห่วย
เจ้าขึ้นได้ไป
ไปไหน
ไปอยู่สาวหน่อยลำ
ผมว่าเฒ่าคือใจไร
บอเขาที่แรกเขาจะเอาคอยลาคอยว่าโอ้คอยบ่ไปตรงไอ้เข้มไปซะ
มันที่ได้มันที่ได้ไปย้อนดากเจ้ามือคือมือวันน่ะ
ดังเลยกำลังดัง
เออไป
ปืนไปถ่ายวีเลยดินี่
ไปย้อนคลิปดากมือวัน
ปืนไปถ่ายวีเลยดินี่
คลิปดัง
มา
ได้เอ็มวีไหน
สาวอ่ะ
ไปป้อมแปมอ่ะ
ห่วยเขาของมาทั้งหีทั่วดิ
เมียนครับมองจอดรถบักย่างดีได้พอที่ผมกับมาจอดใกล้หลังเวทีเลย
ผู้ใดตัวเข้าไปทางขุนวะ
เอ้า
เขาบุปลาจอดอยู่ปลาผุน
ผมกำลังเคียงกับมาหอดผู้แหลกเลยพี่ฮอตตีกลับรถตั้งแต่เขาหลังเวที
ตลาดโตโต้ใช่ไหม
มาหาผ้าไปมา
พี่มาหาผ้าไปมา
ต้องได้ไปใหญ่รถไปได้มาหานี่
ต้องผู้พาไปคนแรกผมบอกไปเลย
เฮ้ย
ตำรวจตำรวจรถไปตำรวจโอ้มาเลยมาลีเหรอครับผม
โอ้ย
มามามาจานมา
ตรงไหนเป็นใหญ่ไหมดิ
ข้าวหมด
ไปบูไปเด้อ
อีหลากำลังมานะคะพี่น้องยูทูบเบอร์กำลังยางมารอนะคะอีหลามาแล้ว
หนูบอกปลามากินข้าวหน่อยเด้อ
สวัสดีครับฝากช่องเลยนะครับท่านมหาผู้มีความสามารถ
โอ้กะสิมืดจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ข้างหลังทางหลังเวทีหมองจอดรถกะสิมืดจักหน้อยอันนี้
หนาเวที
พี่น้องเขากำลังยืนรออันอีหลาอุ๋งอิงกำลังเข้ามาเนาะค่ะ
หากินอยู่ทางหนาเวทีอยู่
ห่วยเขาสิได้ใหญ่มองได้ไหม
ยูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์กำลังมาประจำตำแหน่งนะคะรอทายอีหลากำลังมา
ดีป่ะ
ว่าว่าตีได้ก่อนครับพ่อ
บ่รู้ เมาเล่นซื้อ ที่สามผมเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ได้หรอจัด
ความน่าจะเป็นนะครับพี่น้องความน่าจะเป็นยังไม่ปัก
ต้องถามมาเดียวมันต้องถามมาเดียว
เตยละตีสามเหรอค่ะมื้อนี้
ยังยังไม่รู้
โอ้บ่ทันฮู้
แจ้งแจ้งแจ้ง
เขาพี่พี่ที่เราสิ
โอ้ยกระสือ
กระสือ
กัดปอบ
ไอเข็มอะไรแล้ว
เอาพี่ผู้ใดมากกับ
ผู้ใดคือเห็ด
ซื้อทีเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงก่อน
ผู้ใดคือไม่เห็ดไว้จังสัน
เออผู้ใดมากกับว่าพี่เป็น
หนุ่มชุดขาวที่ไปวันนั้นไง หนุ่มชุดขาว
บอดประกาศผู้สา
ไปพ่อเราอยู่ปั๊มน้ำมันเดียวเมื่อคืนน่ะ
จะประชุมแล้วครับ
สวัสดีครับ บ่ได้พ่อคลิปดอก
วันนี้ผมไม่พูดอะไรคลิปดอกอีดี
เป็นยังล่ะพี่ คือวางสัน
หมายถึงว่าได้คลิปกับว่าพี่ผู้เบิงเพราะว่า
เป็นยัง
บ่มีเน็ตอัพเด้บ่มีเน็ตบ่มีเน็ต
ซิมไม่ใส่ได้ปกติได้พี่
ซิมไม่วันนี้ไปหาซื้อใส่รถซิมไม่
เอ้าแม่นผู้ใดมานั่งอยู่นี่
เอ เอส เอ เอส ได้ได้เหรอพี่ยุ่งนะ
เอเอสอา
เอสผมโหลดแป๊บเดียวเลยนะ ของผมจดจัดฟาดบึ้มเลย ไม่มีปัญหา
แม่นี่นี่คนกูอยากเห็นอย่างนี้ได้ยัง
นั่งก้มหน้าเศร้า ค้างเกยเขา เอาไม่เคียดิน
ไปเซบ่ได้ได้เพิ่นอ้อมยันไปบ่นั่น
ปลองมันถือขี้นะโอ้ยไม่เกียดิน
อืม
บ่ต้องอกหัก
เออผู้ใดหมอลำขอร้อง
อยากถูกรักจากคน
ดูก็ได้ตัวแอดมินแม่สุภาพเนส
เอาไปไอ้แม่สุภาพครับเนี่ยวันนี้แอดมินช่อง
ว่าแม่นช่องใด
มันแน่ผู้ใหญ่มันไง
เออเมื่อนั้นถึงถึงไม่ได้ยืดสุดแขนมันได้พี่ อันไทยอุ้งยิงขึ้นอันรีบอะ
โอ้แอดมินแม่สุภาพครับผม
สวัสดีค่ะ ฝากช่องครัวลำเพลินด้วยค่ะ
ครัวลำเพื่อนครับพี่น้อง
ครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ
โอ้จะตกใจครับพี่น้องครัวลำเพื่อน
โอ้ยอย่าตกใจข่อยอย่าตกใจข่อย
ต่อไปมากินมาแล้วครับมากิน
ผมเห็นป๋าป๋าบอกว่าพระเอกรูปหล่อแต่ผมเจอกันชัยนี่
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดตาม กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ